คุยก่อนดู The Blood of Youth ดรุณพเนจรท่องยุทธภพซีรีส์ฟอร์มยักษ์อีกหนึ่งเรื่องซีรีส์ท้ายปี สองพันยี่สิบสอง จนถึงต้นปีหน้าที่ขอบอกไว้เลยว่าดูในช่วงแรกเนี่ยสนุกมากๆก่อนที่ซีรีส์จะเริ่มออกอากาศผมก็แอบคาดหวังอยู่แล้วว่าเรื่องนี้มันจะต้องสนุกมากแน่ๆพอแค่ประกาศตัวนักแสดงออกมาก็บอกไว้เลยครับว่านี่มันซีรีส์ฟอร์มยักษ์ที่จัดเต็มในเรื่องของตัวละครมากๆแล้วก็ไม่ผิดหวังแค่เปิดเรื่องมาผมก็ชอบแล้วถ้าหากว่าใครต้องการดูซีรีส์แนวดาบพิฆาตกลางหิมะหรือหาญชะตาฟ้าปริศนายุทธจักรเรื่องนี้บอกเลยครับว่าตอบโจทย์มากๆมีทั้งความ comedy ที่มีมุกตลกให้เราขำเป็นพักๆและฉากการต่อสู้กำลังภายในที่เรียกได้ว่าอลังการเวอร์วังซะเหลือเกินและมาพร้อมกับปริศนาที่ทำให้เราลุ้นกันว่าเนื้อเรื่องจะดำเนินไปทางไหนต่อเรียกได้ว่าครบทุกอารมณ์ทุกรสชาติเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่มีครบทุกแนวนี่ก็แค่เปิดเรื่องนะครับยังไม่ถึงกลางเรื่องเลยก็เรียกได้ว่าทำให้คนดูอย่างเราตื่นเต้นอยากจะติดตามเนื้อเรื่องต่อยิ่งเป็นคนที่ชอบแนวปริศนากำลังภายในที่มีความหาแทรกกลางแบบนี้ก็ยิ่งชอบเข้าไปใหญ่โดยเรื่องราวของสามหนุ่มที่ก้าวเข้าสู่ยุทธภพผจญภัยท่องยุทธภพไปด้วยกันเผชิญปัญหาต่างๆมากมายเป็นคนรุ่นใหม่ที่ก้าวเข้าสู่ยุทธภพเป็นครั้งแรกแต่ก็ต้องเจอกับยอดฝีมือและปรมาจารย์เซียนกระบี่เหล่าผู้มีฝีมือชั้นสูงมากมายที่เข้ามาเกี่ยวข้องเรียกได้ว่าพวกที่เข้ามาหาเรื่องพวกเขาล้วนแต่เป็นยอดฝีมือในยุทธภพทั้งนั้นโดยเรื่องนี้บอกเล่าเรื่องราวของสามตัวละครหลักๆที่จะผจญภัยในยุทธภพไปด้วยกันคนแรกหลี่หงอี้และบทเซียวเซอร์อดีตองค์ชายที่ถูกวางตัวไว้ให้เป็นองค์รัชทายาทแต่เกิดปัญหาจนต้องถูกปลดเป็นสามัญชนคนธรรมดาเปิดโรงเตี๊ยมทำเป็นคลังข้อมูลที่สำคัญเขายังสูญเสียวรยุทธ์จนตอนนี้มีแค่วิชาตัวเบาที่ติดตัวซึ่งอดีตแล้วนะครับองค์ชายองค์เนี่ยเป็นคนที่มีพรสวรรค์ทางด้านการฝึกยุทธมากๆอายุยังน้อยเนี่ยแต่ว่าสำเร็จวิชาขั้นสูงจนเหนือกว่ายอดฝีมือทั่วไปและเป็นที่หนึ่งในรุ่นเดียวกันและคนคนนี้นะครับยังเป็นคนที่ฉลาดที่สุดในสามคนคนที่สองอ่าวรุ่ยเผิงรับบทเป็นเลยอูเจียศิษย์ของเลยฮงตระกูลอัศรีบาทของเจียงหนานเชี่ยวชาญทางด้านวัตถุระเบิดวิชาถนัดของเขาก็คือวิชาประกายเพลิงมีจิตใจบริสุทธิ์และความยุติธรรมแต่ว่าติดซื่อบื้อเป็นตัวชงตัวโจ๊กในเรื่องนี้ส่วนคนต่อมาเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดในสามคนนี้ ก็คือหลวงจีนที่เรื่องราวในอดีตเขาเป็นลูกชายของประมุขพรรคมารเลียวซเวอี้รับบทอูซินเป็นคนที่ฝึกวิชาลับของสำนักหลัวซานทั้งสามสิบสองคัมภีร์มันเป็นวิชาที่หายสาบสูญและไม่มีใครสืบทอดแต่อูซินกับลื้อฟื้นฝึกวิชาเหล่านี้ได้สำเร็จในสามสิบสองคัมภีร์นี้นะครับถ้าใครได้เรียนแค่หนึ่งคัมภีร์ก็สามารถเป็นยอดปรมาจารย์ได้แล้วแต่ว่าเขากลับสามารถเรียนรู้ได้ถึงสามสิบสองคัมภีร์หรือรื้อฟื้นวิชาที่หายสาบสูญไปนี้ได้ถึงสามสิบสองวิชาและยังเป็นนายน้อยประมุขพรรคมารอีกจึงทำให้เขาเป็นที่หวาดกลัวของชาวยุทธอยากจะฆ่าเขาและอยากจะเก็บตัวเขาไว้เป็นสมบัติส่วนตัวเพราะถ้าหากได้เรียนวิชาจากเขาแล้วก็ย่อมเป็นยอดฝีมือในยุทธภพได้ไม่ยากโดยเริ่มแรกเสี่ยวเซอร์กับเลอูเจียมาพบกันก่อนอูเจียได้ทำโรงเตี๊ยมของเสี่ยวเซอร์พังอย่างไม่มีชิ้นดีเพราะช่วยเขาจากโจรที่จะมาปล้นโรงเตี๊ยมจนสุดท้ายก็ต้องมาติดหนี้เสี่ยวเซอร์เป็นจำนวนหนึ่งร้อยตำลึงแต่เอาไปเอามาก็ติดเพิ่มเป็นห้าร้อยตำลึงเพราะว่าเสี่ยวเซอร์ต้องเดินทางไปกับอูเจียด้วยจึงเป็นค่าดอกเบี้ยในการเดินทางพร้อมกับทวงหนี้กับสำนักอัศนีบาทด้วยโดยระหว่างทางก็ได้ไปพบกับฆาตกรสองคนที่กำลังตามฆ่าคนผู้หนึ่งและคนคนนี้นะครับได้ขนโลงศพที่ทำจากทองคำและใครหลายๆคนในยุทธภพต้องการที่จะเปิดโลงนี้ให้ได้เพราะได้ข่าวว่าในนี้มีทรัพย์สมบัติมากมายและเคล็ดวิชายุทธที่สามารถทำให้พวกเขาครองยุทธภพได้แน่นอนว่าทำให้เป็นจุดสนใจของเหล่าชาวยุทธทั่วไปและรวมถึงพรรคมารก็มาเข้าร่วมวงในการแย่งชิงสมบัติครั้งนี้ด้วยโดยความยุติธรรมของอูเหลยที่ยุ่งไม่เข้าเรื่องจนสุดท้ายนำพาภัยมาสู่ตัวซึ่งมันทำให้พวกเขาสองคนได้พบกับอูชินโดยแรกๆนะครับพวกเขาสองคนเนี่ยก็ยังไม่รู้ว่าอูชินเนี่ยคือใครแต่พอโดนอูชินลักพาตัวไปเลยทำให้พวกเขารู้ว่าอูชินเนี่ยมีวรยุทธ์ลึกล้ำมากๆและแถมยังมีสามสิบสองคัมภีร์ลับที่ชาวยุทธต่างๆนะครับต้องการจึงเป็นที่หวาดกลัวและทำให้ชาวยุทธทั่วไปอยากได้ตัวเขาด้วยตามฆ่าพวกเขาตลอดทางโดยสามคนนี้ก็มีจุดเด่นที่แตกต่างกันออกไปอูซินเนี่ยจะมีวรยุทธ์ที่แข็งแกร่งที่สุดในกลุ่มส่วนอูเจียก็มีความบ้าบิ่นความรักความยุติธรรมที่มากกว่าเพื่อนส่วนเสี่ยวเซอร์ก็เป็นคนที่ฉลาดไวพริบเจ้าวางแผนทิฐิสูงไม่ยอมฟังผู้อื่นและรอบรู้มากที่สุดในบรรดาสามคนโดยพวกเขาจะต้องต่อสู้ทั้งพรรคมารและฝ่ายธรรมะด้วยกันเองเพราะว่าฝ่ายธรรมะต้องการฆ่าอูชินแต่ว่าอูเจียกับเสี่ยวเซอร์ไม่ยอมร่วมเป็นร่วมตายกับอูชินส่วนพรรคมารก็ต้องการนำตัวอูชินกลับไปยังพรรคมารเรื่องราวตอนแรกนะครับสนุกแล้วสนุกอีกเพราะว่าเริ่มเรื่องก็ดุเดือดปะทะกันตั้งแต่ต้นเรื่องที่ผมดูมายังไม่มีตอนไหนที่ไม่ได้สู้กันเลยมีการใช้กำลังภายในกันเกือบทุกตอนและเรียกได้ว่าฉากการต่อสู้เนี่ยอลังการงานสร้างซะเหลือเกินพล็อตเรื่องเนี่ยก็เล่าเรื่องได้ดีมากๆเลยนะครับประวัติความเป็นมาของแต่ละคนรายละเอียดของตัวละครเล่าให้เราฟังหมดทุกตัวละครว่ามีประวัติความเป็นมาอย่างไร แล้วเรื่องนะครับก็ค่อยๆเฉลยว่าตัวละครแต่ละตัวนะครับเป็นใครกันบ้าง มีพื้นเพความเป็นมา พื้นหลัง เรื่องราวในอดีตวัยเด็กมีความเป็นมาอย่างไรกันแน่ ก็ชวนให้เราติดตามต่อครับว่าเรื่องนี้จะลงเอยเป็นแบบไหน การผจญภัยของพวกเขาสามคนจะจบลงเช่นไร และเรื่องนี้นะครับมีทั้งพากย์ไทยและซับไทย ซึ่งพากย์ไทยนะครับก็สนุกมากๆด้วย พากย์ได้ดีเลยทีเดียว ถ้าหากว่าใครอยากจะดูนะครับก็ไปหาดูกันได้ และอย่าลืมดูแบบถูกลิขสิทธิ์ด้วยนะครับ ถ้าหากว่าใครใจดีอยากจะสนับสนุน พวกเราในการทำคลิป ด้านล่างนะครับมีลิงก์ในการสั่งซื้อสินค้า ไม่ว่าจะเป็น Lazada Shopee เป็นอีกช่องทางหนึ่งในการสนับสนุนช่อง ให้มีคลิปใหม่ๆลง ก็กดสั่งซื้อสินค้ากันเข้ามาได้ ถ้าใครไม่ชอบแค่กดเข้าไปดูก็ดีใจแล้ว ถ้าหากว่าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Like กดติดตาม และอย่าลืมกดแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากเราสำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ